วันที่เท่าไหร่ลูก
25ค่ะพฤษภาคม
25 เมื่อวานไปเป็นผาแดง วันนี้ต้องกลับมาให้แม่เห็นหน้า เพราะว่าดิวกลับบ้านมายังไม่ได้เจอหน้าแม่เรียบเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ลัดป่าลัดดงมา เอา
อ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่มาเป็นผาแดงแม่ผมท่านได้เห็นหน้าอยู่พี่น้อง อัปเดตล่าสุดมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก่อน
25ค่ะ
20
เอาคือสินไส้สินสวยแท้
ไปงานขอหลานไผ่มา
เนี่ยเห็ดปวกปะนี่
ใจล่ะ
ยันก็ได้ไหม
เอาหอมมะ
ฮะ
เอาหอม
เมามอย บางคนแบบพี่เดียว
หอนวะ
เห็นแต่เป็นผาแดงนะนี่กับยังกลับบ้านเดี๋ยวพี่น้อง แล้ววันนี้พี่ดิวต้องบินทุ่มหนึ่ง ต้องบินอื่นคือเก่า บ้านก็ยังสวย พี่ดิวอ่ะบอกคำหนึ่งนะทุกคน ถ้าพ่อแม่เราอ่ะยังไม่สบายอ่ะ พี่ดิวก็คือสิบกล้าไปซอยเหลือผู้อื่น ทุกมื้อนี้นะบนอีกบ่แม่
แม่นค่ะต้องเห็ดขั้นบนเพราะมันหลังใหญ่เกิน
อันนี้แม่เทดินจักรถ
แม่นอันนี้ดิน90 92รถ
อุ้ย
ระวังนะลูก
อุ้ย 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 ตากล้องเราน้องนีน่า ติดลมแล้ว อีหล่าน้อย เนี่ยไปสแปรพี่ดิวแบบ
เรียบร้อย
ผาแดงนางไอ่อะ นี่บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ โอ้โหอันนี้ต้นอย่างแม่
ต้นมี
ฮะ
ต้นมีใบมีที่เขาอันตักกินน้ำสางตะเกาที่หอมหอม ที่เขาเอาเป็นสางเป็นอันนี้มาตัก น้ำกินสมัยเก่าหอมหอม
โอ้
อันนี้มันจะเย็น
โหอากาศดีแฮง
แม่นค่ะพี่น้องเนี่ยมันจะมีโฮมนี่แหละเดี๋ยวอยู่โฮม สางก็จะ
อ๋อต้นนี้ไม่ต้องตัดออกเนาะ
บอค่ะอันนี้ก็
ต้นนี้มันเป็นต้นไม้โบราณเหรอแม่
แม่นต้นใบมีเวลาเขาเจ้าสมัยก่อนเขาเจ้าเก็บใบอ่อนมันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ย
หรอ
ใบหมี่
ดิวไม่เคยเห็นต้นไม้เนี้ย
ใบมีใบมันนั่น
เนี่ยยอดมันสวยๆตรงเนี้ย
เนี่ยเขาเจ้าสิเอามาเฮ็ดตักน้ำกินน้ำสางสมัยเก่าไหม
อ๋อ
ที่เอามา
ผู้ใดรู้จักต้นมีพี่น้องเนี่ย
ที่มาเฮ็ดกล้วยแล้วก็ตักน้ำกินสมัยเก่านั่นแหละ
เนาะ อ๋อเนี่ยเหมือนแบบ
อ
ใช่
กิน
ใบมันจะหือม
ม
เวลาเขากินน้ำสางมันจะแซ่บ
หอมจริง
ใบมันจะหอมแม่น
อ่ะจริงหอมจริง
มันจะหอม
แสดงว่าแม่รู้จริงเนาะ
ใช่ มันเป็นใบไม้ที่หอมแล้วก็ใช้ตักน้ำกินแล้วมันก็จะได้รสชาติของน้ำสางเขาตะเก้าแม่ยิง
เป็นใบไม้หอมอ่ะ
น้ำในนั้นเขาตะเก้ามันก็จะอร่อย
ต้นหมี่
ใช่ ให้ลมเงาเย็น
แล้วดูบรรยากาศนะได้ยินเสียงแบบเหมือนจิ้งเขาเรียกอะไรนะ เสียงธรรมชาติอ่ะ
เสียงไง
เนี่ยอันนี้เคี้ยยานางเนี่ยนี่มันบอ
เสียงแมลงต่าง
แมงอี
เนี่ยมี อันไหนยานางแม่อันนี้บอ
ใช่นี่แหละแมน
นี่พี่น้องแมนบอ
นี่อย่านางบ้านเฮา
โมเคี้ยยานงยานางเต็มเลย
แมน
บรรยากาศบ้านพี่ดิว
มีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย ของใหม่ก็ดีนี่ละสร้างเพิ่นก็ได้อาศัยโฮมนี่ละอยู่ นะ
คุณอ่ะมีหอทางมดแดง
อู้ใครทักเดียแถวเนี่ย
เนี่ย
ๆอุ้ย
รังมดอ่ะ
แมน
รังมดแดง
ใครกันหยังเนี่ยเขาเจ้าแง่ว
เนี่ย เนี่ยโรงเฟียงโกดังเฟียงอะไรอย่างเงี้ยพี่ทำหมดนะ แล้วที่ตรงเนี้ยพี่ซื้อหมดเลยเนี่ยอันนี้ก็ที่พี่ดิวนะ เนี่ยพาไปเบิ้งที
บอกพี่น้อง
กล้วยโอ้ยเบิ้งกล้วยแม่เรียก
อันนี้กล้วยหอมทองค่ะพี่น้อง
นี่
กล้วยหอม
ก็คือตอนแรกมันเป็นที่ของ พี่ๆป้าๆนี่แหละเพิ่งกลับมาขายให้เนี่ยมองนี้ก็แม่ ยี่หลีพี่น้องนี่อันนี้เป็นโรงฟางนะโรงฟางพี่ดิวเนี่ย เนี่ยเห็นไหมพี่ก็เห็ด
เฮ็ดไหวพี่น้อง
พี่ก็เห็ด เนี่ย ใครที่แบบบางคนเด็กวัยรุ่นน่ะยังไม่แก่ตัวไม่รู้หรอกว่าการทำพวกนี้มันดียังไงแต่สำหรับพี่ดิวนะต่อให้ฉันบ่มีเงินให้ถงซุมือนี่เด้อฉันกลับมาบ้านฉันมีทุกอย่างฉัน happy เด้
ใช่มีความภาคภูมิใจ
พี่ดิว happy นะแบบกลับมาบ้านอุ้ยฉันมีเนี่ยขายฟางมัดละเท่าไหร่แม่ทุกวันนี้
มีความสุขใจ สามมัดร้อยพี่น้อง
เนี่ยเห็นบอ
อ่า
เนี่ยขายเฟียง3 มัดร้อย
ใช่ค่ะกำไรนิดๆหน่อยๆก็อยู่ได้ไม่เป็นไร
เนี่ยโรงฟางแล้วที่ตรงนี้ก็ผืนใหญ่นะตรงนี้ก็ใช่มันหลายล็อกเพราะว่ามันเป็นหนึ่ง
มัน
มันเป็นทีเก่าแก่พี่น้องอันนี้ก็จะกลายเป็นข้างบ้านป้าไข่เห็นไหม เห็นไหม
อืม
สวยงามหัวพี่ดิวบอหนูเบิงจ้าสันโกดังรถไถนี่เห็นไหม
ก็ยัง
เลิศมาก
ใช่ เนี่ยแม่ก็เทพื้นรถไถ2 คันเนี่ย รถไถนี่ก็ซื้อเงินสดให้เพลินตอนนั้นใครตามมาจากคลิปรถไถ
อ่า
ที่บอกว่าสลักมันหายอ่ะพี่ก็ซื้อให้นะ
ซื้อสลักเหรอคะ
ซื้อสลักเนี่ยสลักเกือบ800,000 คันเนี่ย คุณนายแม่ นี่ พอคุณนายแม่ได้รถไถคุณนายแม่ก็ปูพื้นไปเลยครับ
แม่นค่ะเก็บเพราะว่าแม่เรียกไอ้ ชอบถนอมทรัพย์สิน ไม่ให้โดนแดดโดนอะไรเป็นคนหมักของ
ใช่
หมักอันนี้ของ
มีมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชโยโห
แม่น
ใครตามมาจากคลิปรถไถเวอร์ชั่นนี้นะครับรถไถแม่เรียบก็ขับดี
แม่นค่ะเฮ็ดหน้า
แต่พี่ดิวนะครับนี่ยางไปปิดคลิปอยู่บ้านแม่นี่
ไปเบิ่งบักม่วงเด้อพี่น้อง
อันนี้ก็จะเป็นบ้านคุณแม่
เนี่ยแม่โบมไว้เนี่ยน้ำดอกไม้นะเนี่ย
ปื๊ด
โอ
บักม่วงพี่น้อง
้
ถ้าเป็นเอาไว้ให้สร้างก็ได้แม่
แม่นเพิ่นกินซุมื้อกินข้าวกับบักม่วง
ให้สร้าง ให้สร้างให้อย่างเพราะว่า
แม่น
เนี่ยแฟนคลับมะม่วงน้ำดอกไม้
ปลูกเองครับพี่น้อง
มะม่วง
แม่นมะม่วงปลูกเอง
น้ำดอกไม้ครีมไข่มุกพี่ดิวครีมไข่มุกพี่ดิว ครีมไข่มุกพี่ดิวต้องลองนะแฟนคลับหมักบอคลิปแบบนี้ไหมแม่ เยอะสหาว่าน้องดิวเป็นเด็กน้อยหรือมาสอนผู้เบิงในคลิปเด้อพี่น้องดิวกะเว้าไปตามความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่ดิวได้เฮ็ดได้แปลงเด้อพี่น้องดิวกะ คำพูดอย่างที่มันผิดพลาดประการใดไปหลากก็ขอโทษขออภัยเด้อแต่ว่าตอนเนี้ย หลายืมเงินได้บ่ ขอเงินพี่ดิวหน่อยพี่ดิวกระสิขอเงินแฟนคลับคืนหน่อย
บ่มีกำลังสิสุก
โอ้ได้ยังกินนะ ปลาแดกบองลวกผักเนี่ย
แม่นนั่นล่ะแนวกินน่ะพี่น้อง
เออแม่เรียกนางก็อยู่อย่างนี้จริงเนาะ
เออ
เดี๋ยวซิมแป๊บหนึ่ง
ลวกแดกลวกผัก แซ่บ
พักผมได้ไหม
แม่นผักหมนั่นล่ะ ของโปรด แม่เอาปลาคาร์ฟมาเลี้ยง
หรอ
แม่ไปไอ้ขอนแก่นได้ปลาคาร์ฟมาแม่เห็นอ่างปลาคาร์ฟเลี้ยงปลาคาร์ฟ
เออ
ไม่มัน ชอบ
อืม
ชอบ ชอบ เวลานั้นก็นั่งเบิ่งโอ้สวยมากเห็นบ้านป้าบ้านป้าที่บ้านป้ากับบ้านหมาเห็นไหมแม่เห็นแล้วแม่มีความฝันว่า
อืม
อยากเลี้ยง
อยากได้มากเลยแล้วก็ไปเจอ
บอกปลาคาร์ฟเหรอ
ใช่
ตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตัวละ800
อืม
แม่เอามา3ตัวอีกตัวหนึ่งมันเป็นผัดตัวสายพันธุ์
อาหารที่ไม่ได้พิเศษนะทุกคน แต่โคตรอร่อยอ่ะ จริง เนี่ยเสือไปพี่ดิวเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายถามเลยค่ะดิว
ใช่
แม่นี้ใส่ดิวเป็นคนอยู่ง่ายไหม
อยู่ง่ายกินง่ายพี่น้อง
ไม่เรื่องมาก
แม่นค่ะ น่ะอยู่ได้สบาย
อิ่มเลยเดี๋ยวอันนี้
นั่นแหละ
อืม
เนี่ยมีอย่างเท่ากับปลูกไว้จะกิน
อืม
ปลูกไว้กิน
นี่หอมนี่นู่นนี่เนี่ย อืม
จ้ะ
แซ่บน้อง
อืม บองประเดกกับลวกผักหอม
อืม
อืม อืม แต่ผักเนี่ยแม่ลวกจริงๆนะสด
แม่นค่ะพี่น้อง ผักเก็บจากสวนแม่นะ
อืม เป็ดตะแซ่บ
ๆอืม คำเข่า
บ้านนี้กินน้ำไม่เย็นนะคะ แต่ลูกน้ำ
หนูรู้ยังทำไมพี่จะกินน้ำไม่เย็น
เราไม่เลี้ยง
นั่นแหละ
แม่เรียกว่ากินน้ำไม่เย็น
อื
ค่ะ
ม
กินน้ำเปล่า
ใช่ สุขภาพแข็งแรง
กินน้ำเย็นแล้วมันกินไม่อิ่ม
อืม ล่าสุด จบคลิปด้วยการกินปลาแดกบอง ก็ไปงานผาแดงอ่ะ ไอ้สอสอมันถามว่า
อ่าฮะ
กินอย่างขึ้นรอแท้หน้าตาดี
อ่า
เดี๋ยวก็จะบอกว่ากินบองปลาแดก
เรื่องจริงพี่น้อง
อืม
บองปลาแดกลวกผัก อาหารพื้นบ้าน แต่เสียม
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์นะชีวิตจริงเลยครับ
แม่น แล้วเนาะ
อืม
อิ่มอันนี้บะแข่งเก็บมาแต่สวนพุ่น
ปิดท้ายด้วยหนึ่งคำ บุ่มบุ่ม จบ อ่ะไปต่อครับคลิปต่อ
พี่น้องนะคะ โอเค
อยากให้ทุกคนเห็นความเรียว
อันนี้เขาปลูกมาปี อัน
นี่คนถามว่าป้ายอันนี้ป้ายงานบวชตอนที่จะบวช
แม่ค่ะ
ตอนปี 63
ไอ ปี63
ตอนไอ้บวช
อันนี้68เนาะ
บวชมาตัวบวชโดนแล้ว
6 ปีแล้ว เพิ่มทั้งหมดนะ
เบิ่งเนี่ยแล้วหมากมะม่วงก็ดูดี
ใช่ ใช่
นอกจากมะละกอ
ใช่
ก็มีมะม่วง
มะละกอหน้านี้ยังปลูกไม่ได้ค่ะเพราะเป็นหน้าฝนอันนี้มีมะม่วง
เดี๋ยวคน รอดูคิดว่าปีนี้มะละกอจะประมาณกี่ต้นปีที่แล้ว 40กว่าต้น
อ่า
เดี๋ยวเจอปีนี้แม่เรียบเพาะพันธุ์ไว้ละ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเจอกันเลย
เดี๋ยวฝนหมดฝนเดี๋ยวลงแล้วคอยดู
<laughs> เลิศเวอร์
ขนาดเถียงนานี้ยังจำราคาได้เลย 13,000 บาท
ใช่ค่ะ
ใช่พี่จำได้หมดเพราะทุกอย่างพี่ซื้อแล้วมันรู้สึกแบบ
มันเป็นความทรงจำเนาะ
มันเป็นความทรงจำอะจำราคาในบ้านทุกอย่างได้หมดเลย
ใช่
ก็ happy นะครับอัปเดต25 พฤษภา ครีมไข่มุกพี่ดิว นะครับพี่ดิวก็จะไปสนามบินด้วยนะครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามกันนะครับ ที่ได้ลาที่ได้ไปเลยวันนี้
โอ้
เราจะได้กลับบ้าน ไปหาเห็ดเวียกเห็ดงานต่อไป
พี่น้องเอ้ย
นี่แหละ
มาแล้วไป
มันเป็นความสุขจริงๆเมื่อก่อนนะกลับบ้านมานะเวลากลับออกไปอ่ะจะน้ำตาไหลเพราะว่าชีวิตครอบครัวจนไม่มีเงินบ่มีเงินบ่มีเฮียนงามๆให้แม่อยู่ทุกวันนี้นะทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะ มีความสุขมากแล้วแบบ
ใช่ไหมเหมือนกันเลย
แบบอุ้ยแม่กูได้อยู่สบายแล้วแม่ฉันได้อยู่สบายครอบครัวอยู่สบายแล้ว happy อะไรอย่างเงี้ยครับก็มื้อนี้ให้แม่ให้ขอพร้
โอ ยเจริญเจริญเด้อถ้าหนูทำสิ่งไหนก็ขอให้สำเร็จมีแต่ความสุขความเจริญไปไหนมาไหนตลอดปลอดภัยเฮงๆปังๆนะลูกเหนื่อยก็พักนะครับ
ขอบคุณครับขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่เป็นลูกโพลูกใสให้ลูกนานๆ
ครับเจริญเจริญค่ะ จ้า
อยู่อีกสัก50 ปีพอ
สาธุ
ให้แม่เรียบอยู่100 ปี120 ปี
ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ดูแลมา
แม่เรียบสุขภาพแข็งแรงก็ดีใจแล้วทุกวันนี้แม่ไม่มีโรคไม่มีภัยก็ happy
ใช่ค่ะแม่เรียบแข็งแรงดีก็เลยโอ้ขอบคุณขอบคุณที่ดูแลมากแม่ดีมาตลอดขอบคุณมากๆขอแม่เจริญเจริญ
ครับแม่ แล้วก็ฝากด้วยนะครับคนที่จะมาขายประกันให้แม่เรียบนะพี่ดิวซื้อไว้หมดแล้วเยอะแล้ว <laughs> ให้สุขภาพแข็งแรงยังบอกแม่เลยว่าถ้าแม่อยู่ได้สัก90 101 90 ปีนี้พอดีนะ90 ปีก็ยังเดินเดินเดินได้เด้คนพูดเนี่ยเพราะว่าเราเป็นคนที่แบบดูแลตัวเอง กินปลากินอะไรเนี่ยใครที่แบบว่าล่าสุดลูกน้องในสมองเส้นเลือดในสมองตีบเขาจะชอบกินปลานะปลานึ่งเขาไม่กินไขมันนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่ค่ะ
ที่เห็นแม่เรียบหุ่นดีตั้งแต่แม่เรียบจะว่ากินไขมันว่ากินของทอดอีอย่างที่มันแย่ๆอ่ะ
ชอบปลา
เวลาพี่ดิวไปซื้อของให้เราแล้วสิบอกว่า
สั่งก็คือปลา
ปลาแล้วก็มากินแบบพวกต้ม
แม่ค่ะจะ
อ
ต้มน้ำ
ไปกินอืย่าง
ม
ใส
มันๆบ่เอา
นั่นแหละแฟนคลับก็ฝากด้วยนะคะฝากน้องดิวตัวน้อยดิวก็ยังเป็นดิวตัวน้อยของแม่ตลอดดิวก็ยังเป็นดิวตัวเล็กๆในสายตาแม่ตลอดถึงแม้ว่าวันนี้พี่ดิวอาจจะเป็นคนที่เติบโตหลายๆด้านแต่ว่า พอแม่มองเรากลับมาก็ยังเป็น
แม่นค่ะที่จะต้อง
ลูกเจี๊ยบ
คอยมองโอ้ย
คอยมองคอยบอก
เฮ็ดหยังน้อยอันสี่น้อยอันสี่แม่ค่ะก็ความที่เป็นแม่ก็ยังห่วงห่วงอะค่ะห่วงว่าโอ้ยเขาก็คือ ผู้เด็กน้อยผู้หนึ่งที่โอ้ยเขาเหลียวเห็นแล้วก็
แม่นพี่น้อง
คิดน้ำอยู่บ่เศร้าอ่ะพี่น้อง
ก่อนจบคลิปนะครับเดี๋ยวพี่ดิวก็ต้องไปให้แม่ซีเขาให้เนาะแล้วก็สิเอาเขาไปขายเพื่อส่งค่ารถลูกเพราะว่า ใส่เงินหมดแล้ว
ตอนนี้เขากับพ่อได้แล้ว
ใช่แม่อวยพรแฟนคลับนะ
สาธุเด้อพี่น้องแฟนคลับของคุณนิวของแม่เรียบทุกท่านทั่วประเทศเด้อค่ะขอให้มีความสุขความเจริญคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองคิดหยังก็สำเร็จเฮงๆปังๆทุกคนค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณครับเจอกันครับ ไป